ท่านผู้ชมครับระยะนี้เรื่องเล่ารับอรุณก็จะเน้นเรื่องการท่องเที่ยวเพราะว่ามันเป็นถึงฤดูการท่องเที่ยวแล้ว และเดี๋ยวนี้คนก็นิยมกันมากครับที่จะมาเดินทางเดินไปกางเต็นท์ และที่ที่กางเต็นท์ ที่ดีที่สุดสะดวกที่สุดปลอดภัยที่สุดก็น่าจะเป็นตามอุทยานแห่งชาตินะครับวันนี้แขก ขาประจำ ท่านนายแพทย์ประสิทธิ์พิทูลจิตรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อดีตเป็น รองประธานกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภากางเต็นท์ก็คงไม่บ่อยนักเปลี่ยนบรรยากาศมานอนเต็นท์อย่างนี้แล้วเป็นไง
ผมว่ามันบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเป็นแบบธรรมชาติ
ใช่ เวลา เราไปเที่ยวสมมติเราอยากไปดู พระอาทิตย์ขึ้นที่ภูชีฟ้า
อ่าอ่าอ่า
แล้วพี่ไปนอนที่รีสอร์ท แล้วเช้าขึ้นพี่ก็ต้องขับรถแหกคิวกีตาขับรถไปภูชีฟ้า
อ่า ไปเดินขึ้นเหรอ
แต่ถ้านอนเต็นท์ พี่นอนอยู่ณที่เกิดเหตุ
มองเห็นเลย
ไอ้ใช่ตื่นมาก็
อ่าเนี่ยถึงบอก
งั้นเดี๋ยวนี้ผมนึกบอกว่าอุทยานเนี่ยเขาเขาทำดีนะ อุทยานแห่งชาติเนี่ยนอกจากจะเรื่องของการดูแลรักษาป่า ก็ยังมีเรื่องของการบริการให้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์
กางเต็นท์อืม
มาพักแล้วก็จะมีโอ้โหเดี๋ยวนี้ ห้องน้ำห้องเนื้อสบายสะดวก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่
นะครับ
เริ่มอวัฒนาการทันสมัย
พี่รู้ไหมเขามี การประกวดด้วยนะ
อ๋อเหรอ
อุทยานอุทยานก็จัดประกวด ใครจะทำห้องน้ำได้สะอาด
อ่าใช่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 
อ่า ผมอย่างผมเคยไปผมเคยไปนอนที่ภูสันทราย
เขาสึกแข่งขันกันอืม ที่ไหนจังหวัดอะไร
จังหวัดเลย
อืมอืมอืม
เขาจะติดป้ายด้วยความภูมิใจเลยว่า ห้องน้ำชนะเลิศการประกวด
อ
ของกืรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ม
เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ต้องช่วยกันอ่ะ
อืมครับ
ขยกขยะ
เมื่อคืนนี้ผมได้รับถุงนะครับถุงขยะ
เขามาแจกอ่ะ
เขามาแจก
สงสัยเป็นตอนที่ผมหลับไปแล้ว
อ๋อมาแจกเพื่อที่ให้เอาเอาเข้าของที่เราจะทิ้งอ่ะใส่ถุงแล้วก็เอากลับไป
เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดใครไปอุทยานจะสังเกตนะ ผมสังเกตว่าตั้งแต่หลังจากที่เขาเปิดอุทยาน คือปิดไปนานตอนช่วงโควิดใช่ไหม
อ่าใช่ใช่นะปิดไม่ได้เลย
พอเขาเปิดใหม่ ไม่มีถังขยะให้แล้ว เราก็จะนึกตำหนิเอ๊ะทำไมอุทยานไม่มีที่ให้ทิ้งขยะเลย
เออ
คือคุณเอาเข้ามาคุณต้องเอาออกไป
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลย
เขาก็จะเดินมาแจกถุงดำเดี๋ยวถึงเวลาที่เราออกไปเราก็เอาเอาออกไปทิ้ง
เอานี้ไปฝากไปคืนเขาหรือไม่ก็ไปทิ้งที่บ้าน
ใช่
นักท่องเที่ยวเขาก็ปฏิบัตินะส่วนใหญ่นะไม่ใช่
ใช่ คือผมว่าคนก็มีพัฒนาการ
ครับ
ในการท่องเที่ยวดีขึ้น
ถูกต้อง
พี่ทีนี้เดี๋ยวนี้พี่รู้ไหมว่าเวลาเราจะไปท่านผู้ชมด้วยนะเวลาเราจะไป เข้าอุทยานเนี่ยไม่ใช่ว่าดุยๆไปแบบเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับต้องจอง
ต้องเจาะอ่าลง
เขาจะมีแอป คิว คิว แล้วเข้าไปจอง เขาจะบอกเลยว่าขณะนี้อุทยานนี้มีผู้จองไว้เท่านั้นเท่านี้เต็มแล้ว
อืมอืม
เพราะเขา
ป้องกันโควิดด้วยมั้ง
ใช่เขาไม่อยากให้มันเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคโซนกางเต็นท์อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากครับเพราะบางคนคิดว่ากางเต็นท์มันต้องลำบาก
อืมใช่ อืม ลำบากใช่ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยนะคนเที่ยวเขาจะบอกว่าคนไปนอนเต็นท์คือพวก พวกที่ไม่ค่อยมีตังค์
เออสำเหมาหรือว่าเออ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไปดูดิรถ
ใช่ใช่ใช่
รถหรูๆรถดีๆเข้ามากางเพราะเดี๋ยวนี้ไงอุปกรณ์กางกางเต็นท์มันดีขึ้นเรื่อยๆ
รถเออใช่ใช่ใช่ อืมใช่
เดี๋ยวนี้ใช้นาทีเดียวอ่ะเต็นท์มันพัฒนากันแบบ แป๊บเดียวกางเสร็จแล้ว คือการกางเต็นท์เนี่ยนอนเต็นท์ไม่ได้แปลว่าต้องนอนลำบากสำหรับคนที่บางคนเข็ดกับการนอนเต็นท์
อืม
ถ้าเตรียมดีนะ ไม่ลำบากเที่ยวอุทยานไทย
ครับ
อุทยานมีเยอะตั้งแต่เหนือจรดใต้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อุทยานแห่งชาติ
ครับ